เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Ghost of Tsushima นะครับผม เราจะอยู่ในเกม Ghost of Tsushima นะฮะ เราอยู่กับซาไคจินนะครับตอนนี้เราปลดล็อก ปลดล็อกอ่าเกาะได้ หลายเกาะแล้วอันนี้คือเกาะของโกซากุนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น เกาะของตระกูลซาไคนะฮะ อันนี้เป็นเกาะของตระกูลพระเอกเลยเป็นเกาะตระกูลซาไคเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูกัน นี่เท่ปะล่ะมันก็เท่แหละแต่ มันเท่ได้มากกว่านี้เดี๋ยวผมจะดูสีเออมันย้อมสียังไงวะ อ่านี่ไงได้แล้ว ย้อมสี ย้อมสีหมวก นะ ยังไงยังกับซามูไรซาลาดะ คิดว่าอยู่ทาเคดะนะเนี่ย คิดว่ากองทัพทาเคดะ แดงทั้งชุดจ้ะ ถามว่าดูดีไหมก็ดูดีในระดับหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ได้เท่เท่ากับชุดเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้เท่กว่าเยอะ ครับมาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คไลฟ์แป๊บหนึ่ง ว่าตอนนี้ไลฟ์เป็นยังไงบ้างนะ แล้วผมปรับไว้ที่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็ค
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ
โอเคเสียงเข้าปกติ
ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็ค เสียงเข้าปกติ
ภาพสวยเนาะ โอเคมา ตอนนี้เราเปลี่ยนจะเป็นธนูแล้วกัน มาเราเรียกม้าก่อนคางงิ น้องม้าเราชื่อคางงินะฮะ ตรงนั้นมีอะไรหรอ ขาวขาว ขาวขาว น่าจะเป็นพวกนกหรือเปล่าอ่าใช่เป็นนกจริงด้วย อ๋อมาผิดทางปัดโถ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกองทัพมองโกอยู่ข้างหน้าวะทุกคน ก็เอาดีวะมา ผมประจันหน้าอยู่แล้วระดับผมอะ เอาโถ มัวแต่ห่วงดูไลฟ์ปะโถไม่ได้ดูเลย โอ้ยเจ็บนะเฟ้ย เราล่อคนยักษ์ก่อน ยังไงมันยังไงมันยังไงแม่ทัพ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุก ทำไมกูดูเออเออวะเดี๋ยวนะ เอาไงก่อนเดี๋ยวอ่ะไป มา เออเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเจอระบำความตายไป เออเลยดิ เออบาลาเออบาลา เรียบร้อยตายหาหมดแล้วมั้งวันนี้ ต้องจัดมองโกประจันหน้าศัตรู ไหนอะ ไอ้ขาเอ้ย มึงบังอาจทำแบบทำท่านักรบปีศาจกูหายเดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู อะไรอะไร ยังไงยังไงเรายังไง จบ ตอนนี้ผมใช้ PS4Live สดอยู่นะมันก็เลยคุณภาพต่ำๆหน่อย ไม่มีกล้องเปิดด้วยเป็นไงล่ะ โอเคเราอยู่ในค่ายมองโกล ตรงนี้เข้ามาแล้วไปออกหรือรออะไร เรียกม้า เครื่องเอ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ มันอยากมีปัญหากับกูจังเลยไอ้คนยักษ์ฮะ ฮะ ฮะ ยังไงยังไง ยังไงเรายังไง ไม่เก่งก็อย่าอย่ามาแหย่มกับพี่ถ้าเกิดไม่เก่งอ่ะ มอง ใครใครจะงัดใครจะงัดอีกวะ เรียบร้อย อืมใครใคร อยู่ไหนอยู่ไหนยิงเงียบๆเลยไหน ไหนวะ จะงัดจากพี่ว่างั้นจะงัดจากพี่ว่างั้นมา ก็ให้มันมา แล้วหมากูไปไหนแล้ว โคเคย อารมณ์สุนทรีซะแล้วกัน อยู่บนหลังม้ากระเป๋าคุย ค่ายนี้ละมั้งที่ต้องมาบุกอ่ะใช่ไหม นี่แหละ โอเคมันมีเกาะ มันมีเกาะเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มธนูยาว มีเกาะใช่ไหม มีเกาะเอาให้ล่วง ใส่เกาะทำไมแล้ว เออ เราจะหน้าเลยเป็นไงหรอ มันเป็นยังไง มีใครอยากจะนะโอ้โอ้เจ็บดิเจ็บดิ มา ยังไงแล้ว อยากอยากมาละอยากมาละอยากมาละ โอ้ อะไรอะไร กบฏท่าจันทาจันทาจันทาปะล่ะ โอเค ที่ผมวิ่งไล่ตามศพเนี่ยผมจะเก็บผมจะเก็บเสบียงมันต้องมันเอาไปใช้อัพของได้ ชุดนี้มันแดงเลยวะเอา เปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนไปใส่ นี่ดีกว่า ให้เดี๋ยวเทพกว่าเยอะ นี่แหละซามูไร ชุดเกราะของซามูไรที่เก่งสุดบนเกาะ ซูชิมะแห่งนี้ บุกแม่งเลยบุกไปเรื่อยๆมา โอ้โหน้องม้า ว่ายน้ำไม่เป็น อุ้ยน้ำเชี่ยวด้วยเนี่ย สุสานอีกแล้ว ถึงสุสานเออเดี๋ยวไป ปลดล็อก ไหนลองเป่าขลุ่ยเพลงใหม่ดิเพิ่งได้เพลงใหม่มา อะไรวะเป่าตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อแค่นี้เหรอ What the โอ้ตรงนั้นสับเข้า แหมเป็นที่น่าเสียดายจริงๆคงต้องพอกันก่อนแค่นี้ ครับมีธุระด่วนจริงต้องขออภัย ไลฟ์ไม่จบสักอัน